คุณกำลังมองหาจักรยานที่คล่องตัว พกพาง่ายและมีสไตล์อยู่หรือเปล่า คันที่กำลังปั่นอยู่ ขนาดล้อ 24 นิ้ว คันนี้คือคำตอบ ไม่ว่าจะปั่นไปโรงเรียน ปั่นเล่นในสวนสาธารณะ หรือพกไปเที่ยวต่างจังหวัด ก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์พับเก็บง่าย รวดเร็วประหยัดพื้นที่ในบ้าน คอนโดหรือท้ายรถยนต์ ไม่เล็กจนเกินไป และยังคงปั่นสนุกสำหรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เบาะนั่งยาวพร้อมพนักพิง นั่งสบายเป็นพิเศษ มีตะกร้าหน้าอเนกประสงค์ สะดวกสบายสำหรับใส่ของใช้ส่วนตัว ระบบเกียร์ที่ราบรื่น 7 สปีด ให้คุณปั่นได้อย่างนุ่มนวล ปรับได้ตามสภาพเส้นทาง ดีไซน์สวยงามทันสมัย ด้วยเฟรมสีขาวครีมสุดคลาสสิก เข้าได้กับทุกสไตล์มั่นใจได้ว่าไม่ตกยุค รัก
หืม
ครับไปเลยความสะดวกสบายและความสนุกในทุกการเดินทางของคุณ